นี่ เราทำความสะอาด เอาหญ้าออกจากคลองน้ำ คลองไส้ไก่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ายันแม็คโครด่วนครับ <coughs> วันนี้นี่เจ้าเขียวเหนียวซับนี่มาแล้ว เลิกงานแต่วันอยู่ ช่วงนี้งานก็ มารอคิวอยู่ เยอะครับ ขอบคุณครับที่ไว้ใจป๊ายันแม็คโครด่วนที่เรียกใช้บริการ เราก็ถางไว้เรียบร้อยแล้วครับ พวกต้นกระถินต้นไรนี่เรียบร้อยหมดแล้ว คันเราก็ ทำ slope ให้อย่าง ดีเลย บาง คันเราก็ไม่ได้ทำนะ เพราะว่าเราต้องการเร็ว ให้เจ้าของทำไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องเร่ง พยายามต้องไปที่อื่นก่อน อันนี้เดี๋ยวรอน้ำแห้งกว่านี้นิดหน่อยค่อยมา เติมนะครับ มาแต่งมาเติม ถ้าเอาให้มันเตียนหมดจริงๆนี่ก็ทั้งหญ้าทั้งอะไรนี่ก็ อีกประมาณ 3 วัน ตอนนี้เรามา ทำแล้วครับ 4 วันวันนี้ อีกที่หนึ่งก็น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็ขอบคุณนะครับที่เรียกใช้บริการ รถแม็คโครด่วนป๊ายัน น้ำไหลเข้าหากันหมดแล้ว ตอนเรามายืนอยู่แถวนี้เนี่ยขอบสระเนี่ย เสียวเหมือนกันครับ เสียวดินไหลไปหาสระนี่ สระนี่ก็ลึกประมาณ 7 เมตร ดู ว่าเขาก็ไม่ได้ slope มากนะขุดเหมือนแนวดิ่งเลย ก็เสี่ยง ก็ ถางเรียบร้อยแล้วแหละ โอ้แต่ต้นกระถินนี่เยอะจริงๆ ดูฝั่งนี้นี่ คนตัดก็เห็นเยอะเกินไปเลยสงสัยไม่มาแล้วแหละ
ไม่มาแล้ว เหนื่อย
เหนื่อยแล้วคนตัดเหนื่อยแล้ว
ต้องมาตัด ตัดเรื่อง เอาที่ยาวๆไว้
ครับ
ผสมกับไม้ไผ่
บรรยากาศนี่ลมยังดีเลย ได้มานี่แซมกล้วยไปเลย ด้านข้าง
เข้าก็ให้เข้าทางนี้
ก็ยินดี
ไม่ถ้ารถ ให้รถรับผิดชอบ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับ